ปิดจบเลยครับ ผัดกะเพราของเรา เข้ากันพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่ขู่ส้นครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นชาวไร่พี่น้องมาพี่น้องมื้อนี้ป้าพี่มาน้องชวนพี่ชวนน้องมากิน กะเพราครับกะเพราเนื้อเสือนะครับใส่บักพริกแห้งนะครับ ผัดหอมๆนะครับใส่กะเพราแดงนะครับพี่น้องกินกับ มีบักแตงกับพี่น้อง อันนี้ มีหอมหัวใหญ่นำพี่น้องครับกินกับบรรยากาศยามมื้อแลงช่วงหลังบ้านคือเก่าพี่น้องครับ อันอย่างหนึ่งก็คือต้องมีผาดบ่ได้พี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับ มาพี่น้องมากินข้าวนำกันมื้อนี้ครับ ซ้อนก็บ่มีเด้พี่น้องมื้อนี้ครับผมบ่ได้เอาซ้อนมาบ่เป็นหยังครับกินแบบนี้ละนะครับ เอ้ย ข้าวเหนียวติดมือ ใส่กะเพราแดงมันจะหอมกว่ากะเพราปกตินะ กะเพราแดงหอมครับกินนี่ได้เลย อืม หอมครับ หอมมัน เนื้อติดมันเนาะ เคี่ยวเข้าไปเนี่ย ยำเข้าไปพี่น้อง หอม ไขมันมันแตกครับ กระเทียมครับ ตัดข้าว อืม หอม อืม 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 ยุงเริ่มมาเลยครับ ตอนใหญ่ๆพี่น้อง ติดมันเนี่ยนะครับ นะครับไป หอม หอมมัน กินกะเพรา ออกแนวเผ็ดหวาน กระเทียม เขาติดมือ ใส่ <coughs> หอมหัวแดงครับ หอมแดงไงนะครับพี่น้อง โอ้ยแต่ละเงี้ยนะครับ เดี๋ยวพี่น้อง ครับ อืม หวาน หวานหอมแดงครับ สุดยอด <coughs> มันมีความนัวครับ มันมีความหวานครับ หวานหอมแดงนะครับแล้วก็จะกินกะเพรานะครับ ตัดกับหวาน เนื้อนะครับเนื้อติดมันจังหน่อยนะโอ้เข้ากันพี่น้อง เนี่ย มีลูกโดดพร้อมนี่พี่น้องเนี่ย กินเบิดบ่เบิด <laughs> เบิ่งแล้ว น่าจะกินบ่เบิดนะครับ ลองเบิ่งมานะครับ บางคนว่าคือบ่ ใส่พริกสดครับ พริกสดกินมันฉุนพี่น้อง แล้วผัดใส่กะเพรามันจะบ่แซ่บครับ ใส่พริกดิบพี่น้อง เออบ่แม่นใส่พริกแห้งนะครับพริกแห้งนี่มันจะเฮ็ดให้กะเพรานี่ กะเพรานี่โดดเด่นขึ้นมาเลยครับ เกลือ หอม หอมแห้งครับ แซ่บ มีเนื้อติดมันบ่ โอ้ สุดยอด หอม หอมจะกินกะเพรา ไขมัน หอมมันไหมครับ หอมกินกะเพราหอมมันนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือ หอมหอมแดงครับ หอมแดงใหญ่หอม ใส่เข้าไปในผัดกะเพราเนี่ยสุดยอดเลยครับ เข้ากันกันเลย แซ่บ แซ่บพี่น้องโอ้ยแซ่บแฮงครับ อืม เออจิตมัน โอ้ยพี่น้องจบไปแล้วครับกะเพรา เนื้อเสือฮ้องไห้นะครับเนื้อติดมันนะพี่น้องครับมันเป็นส่วนสันมันพี่น้องครับหั่นในลายตัดนะครับ แล้วมาผัดใส่ใบกะเพราแดงนะครับใส่พริก แต่ใส่พริกแห้งนะครับ ใส่เครื่องปรุงตามที่พี่น้องต้องการเลยพี่น้องครับ ของผมมักแบบแนวแบบออกแนวแบบเผ็ดแน่นะครับหวานนิดๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องนะครับไว้ทำนี้เนาะพี่น้องนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่องต้นชาวไร่พี่น้องครับ ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องครับลาไปก่อนมื้อนี้พี่น้องครับ เดี๋ยวพอกันหน้าคลิปใหม่พี่น้องครับ กราบสวัสดีครับผม